ด งามขนาดจ้าพี่น้อง อุ้ย ได้สุดเลยเด้อจ้าพี่น้องหัวนี่ เบิ่งแหน่พี่น้องสะออนสิมาโชว์ความงามจ้ะ คุ้มหนึ่งนี่สามหัวแล้วก็อีก คุ้มหนึ่งก็สิเป็นหัวเดียวจ้ะแต่ว่าอยู่ไกลๆกันจ้ะ ความงามของมันสี่หัวนี่จ้ะ ได้อยู่ดอกพี่น้องโลกกว่าๆอยู่ดอกจ้ะสี่หัวนี่จ้ะหัวใหญ่แห้งจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันเมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า เมื่อนี้สาวออนก็ได้มาเลาะหาขุดปลานกคือเก่าจ้า เมื่อนี้ก็มาขุดอยู่ทั้งผู้บ้านหนองมิกตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็ไปลุ้นไปชมนะสาวออนเบิ่งนะจ้าว่าสิได้สิมันบ่จ้า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้าพี่น้อง ก็ไปลุ้นกันเบิ่งนะจ้าว่ามื้อนี้สิได้สิมานมันนกสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดไปลุ้นกันเลยจ้าขุดมันในมื้อนี้จ้าโหกหกจ้าพี่น้อง บางเทื่อสาวออนก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าตอนขุด เพราะว่าหาหม้องตั้งกล้องก็ยากจ้ามันขุดยากจ้าพี่น้อง สาวออนก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนขุดจ้า ส่วนมากจะถ่ายตอนดึงเอาหัวมันขึ้นจ้า มาลุ้นหัวแหลกแหกหมานจ้า หัวงามดีจ้า ขาวจั๊วเลยจ้าพี่น้อง หัวแหลกแหกหมานในมื้อนี้จ้า เพื่อที่สองจ้า ปาด หัวหมกดีขนาดจ้า หัวยาวบ่แห้งจ้ะแต่ว่า หัวอ้วนดีจ้ะ ขุดง่ายอยู่จ้า เป็นดินทรายจ้ะ ดินทรายปนดินล้วนจ้า มื้อนี้ก็มาขุดอยู่ทางภูจ้ะ ภูบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าจ้า มาลุ้นนำสะออนไปจนจบคลิปเด้อจ้ะ ว่ามื้อนี้สะออนสิได้สิมานมันนกบ่ สิได้หัวน้อยหัวใหญ่ส่ำใดจ้า หัวงามดีจ้า ถ้าเป็นดินทราย ดินสิบ่ค่อยติดหัวมันขึ้นมาปานใดจ้ะ หัวอวบๆเลยจ้า อยู่นี่มีอยู่สามเครือจ้า แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิขุดได้บ่จ้าพี่น้อง เพราะว่าลงเครื่องเสียมแล้วจ้ะ ยังบ่ทันหอดหัวมันอยู่จ้ะ ไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่าสิได้หัวมันบ่จ้า มาลุ้นกันเบิ่งจ้า สิหมานหัวใหญ่บ่น้อ เครือใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้อง
อ
ปาด
ื ม
อุ้
นี
ย เบิ่งแห่น่พี่น้อง
ยังคงความมานเหมือนเดิม
เอามาโชว์หน่อยจ้า เอานอนลงจ้า ปาด งามงามงามจ้าพี่น้อง เกือบเป็นซ้ำดามเสียมจ้า
<laughs>
อุ้ย
งามขนาดเลย
กันเบิ่งจ้าพี่น้อง คุ้มที่ว่าลงสามเครือลงน้ำกันจ้ะ ตอนนี้สิสุดดามเสียมแล้วจ้าพี่น้อง หัวมันก็เห็นแล้วจ้ะ หัวมันกำลังเห็นหัวเดียวจ้ะ อีกสองหัวบ่ทันได้เจาะเบิ่งจ้ะ ถ้าไปลุ้นตอนดึงหัวขึ้นจ้า เออพี่น้องสะออนสิให้เอื้อยเพิ่นดึงหัวนี่จ้ะ หัวแหลกจ้ะ อ้าว มาลุ้นมาลุ้นจ้า สิใหญ่บ่จ้าพี่น้อง แต่ว่าความยาวเพิ่นสิบ่ปานใดเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าเรื่องใหญ่นี่จ้า ปาด งามขนาดจ้าพี่น้อง
อลังการเหมือนเดิม อุ
อุ
้
้
ย
ย ได้สุดเลยเด้อจ้าพี่น้องหัวนี่
อุ้ยงามขนาด
อุ้ย อันนี้หัวแรกจ้า
งามคักงามคัก
ไปลุ้นกันอีกจ้าสองหัว ยังอยู่สองหัวจ้า ว่าสิได้บ่จ้า
เอ้ย
อีกสองหัวจ้า ยังอยู่สองหัวจ้า เอาดีๆเด้อ อย่าให้หักเด้อ หัวโปหักกระซัง <laughs> ปาด
อื ม
นี่ขึ้นมาแพ็คคู่เลยจ้าพี่น้อง
แค่คู่แบบสวยๆเลยปาด
สองหัวจ้ะ ได้สุดเบิดเลยจ้ะคุ้มนี่
ได้สูตรมาสวนเลย
เบิ่งแหน่พี่น้องสะออนสิมาโชว์ความงามจ้ะ คุ้มหนึ่งนี่สามหัว แล้วก็อีก คุ้มหนึ่งก็สิเป็นหัวเดียวจ้ะ แต่ว่าอยู่ไกลๆกันจ้ะ ความงามของมันสี่หัวนี่จ้ะ ได้อยู่ดอกพี่น้องโลกกว่าๆอยู่ดอกจ้ะ สี่หัวนี่จ้ะ หัวใหญ่แห้งจ้ะ ปาด
หัวใหญ่ขนาดนั้น
ไปลุ้นไปชม ต่อไปกันจ้ะ ว่าสิได้สิมัน หัวใหญ่ซ้ำนี่อีกบ่จ้าก็สิถมไว้จ้ะพี่น้อง ถมก็สิบ่เต็มหลุมปานใดจ้ะเพราะว่าตอนตอนขุดน่ะก็ดินก็บ่บ่เต็มหลุมจ้ะเพราะว่าเป็นมันคุ้มเก่าจ้ะจักว่าคุ้มเก่าคนขุดหรือว่าคุ้มเก่าหมูดุดก็บ่ฮู้จ้ะพี่น้อง
สงสัยสิเป็นหมูขุดค่ะ
<laughs> สงสัยหมูสิขุดก่อนคนจ้ะพี่น้อง
กาย
เอาไว้ขุดอีกปีหน้าจ้า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วจ้าสะออนก็สิได้กินข้าวเที่ยงก่อนจ้าพี่น้อง หยอดได้หยอดมันก่อนเที่ยงจ้า มันมันนกหัวใหญ่ๆเลยจ้า บางหัวสะออนก็บ่ได้ถ่ายเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นลงหกจ้า เพิ่นลงหกแล้วก็ตื่มกับขุดยากแน่จ้าสะออนก็เลยบ่ได้ถ่ายจ้า หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปลุ้นไปชมนะสะออนอีกจ้า ว่าสิได้สิมันเต็มกระตาคือเก่าบ่จ้ะ อยู่ในนี้มีอยู่สองเครือจ้ะพี่น้อง ขุดแล้วเรียบร้อยพร้อมดึงขึ้นปาด
ว้าว หัวเก่าเพิ่น
เปิด สองหัวนี่ โลหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใหญ่กว่าดามเสียมอีกจ้ะ อุ้ยหัวใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้อง บ่ยาวก็สร้างพี่น้องไว้แต่ให้ใหญ่ไว้ก่อนจ้ะ
อืม
สองหัวงามๆเลยจ้า
สองหัวงามๆเลย
แน่พี่น้อง งามขนาดจ้า อ้าวมาลุ้นกันจ้า หัวงามๆเลยจ้า สมเครือเพิ่นอยู่จ้าพี่น้อง เครือเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดจ้า
เครือเพิ่นน้อยๆนี่เครือเพิ่น
เครือเพิ่นจ้ะ
งามอยู่
อ้าวได้สุดอยู่จ้าพี่น้อง จ้า หัวงามหัวยาวดีจ้า เครือ เครือก็ใหญ่พอสมควรจ้า ขุดแหล่เรียบร้อยเลยจ้า
มาลุ้นหัวกันบัดตานี่
นี่หัวเก่าเพิ่นจ้า
เพิ่น
มาหลุนหัวใหม่กันจ้า ใหญ่ๆใหญ่ๆเด
โอ้ย สายตาพี่น้อง้
อ
สร้างหลวงสร้างหลวง
อุ้ยหัวงามอยู่จ้า
อืม
อวบดีขนาดจ้าพี่น้อง
สันๆอยู่ข้างงาม
มันหมานจ้า ดินเหนียวจ้า เอาดินขึ้นก็ยากยากจ้า หากใหม่ก็หลายหลายจ้าพี่น้อง สิดึงหัวเก่าขึ้นก่อนจ้ะ มันหัวเก่า สุด เหลือหัวใหม่จ้ะ มาลุ้นหัวใหม่กันจ้ะ ว่าหัวสิใหญ่บ่จ้ะ เป็นเคล็ดลับของคนเฒ่าจ้ะ จงหยวกหยวกหยวก
<laughs> มันบ่ขึ้น
เพิ่นจั่งสิบ่ขาดจ้ะพี่น้อง ปานนั้นยังดึงบ่ทันขึ้นอยู่จ้ะ
<laughs> ทันขึ้นอยู่ เคล็ดลับคนเฒ่านี่ก็ได้
เป็นเคล็ดลับของคนเฒ่าจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้หยวกหยวกหยวก มาลุ้นมาลุ้นจ้าพี่น้อง ปาด
อ่าสุดเว้ย
อ้าว ได้สุดอยู่จ้าพี่น้อง
เอ้ยหัวเพิ่น
หัวสุดเพิ่น
หัวเพิ่นเวียนเว้ย
หัวมันบ่ตรงจ้ะ ก็เลยขุดยาก
อืม
หัวอยากเป็นเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว แต่ว่าหัวมันก็ใหญ่ก็งามอยู่จ้ะ เอาเลยจ้า ตอนนี้ก็ค่ำเลยจ้า สะออนก็สิได้เดินทางกลับบ้านจ้า ก็มาเบิ่งยอดใดยอดมัน ขุดมันนกในมื้อนี้จ้า นี่ก็เป็นผลงานการขุดมันของสะออนในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้สะออนกับมันคือเก่าจ้า มื้อนี้เน้นความใหญ่จ้า เบิ่งแหน่จ้า มีตั้งแต่หัวใหญ่ๆเลยจ้า ได้เต็มกระตาคือเก่าจ้า มื้อนี้สะออนก็มาขุดอยู่ทางภูบ้านหนองมิก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ความหมานของสะออนมื้อนี้ก็ได้ตั้งแต่หัวใหญ่ๆเลยจ้า เป็นตาสะออนคักจ้า เอาเลยจ้า ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสะออนด้วยจ้า สะออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สะออนจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ